I'm calling the internet police.
Here's your man.
ไม่โดน
I spotted a
โหพี่ไม่ถ่ายเป็นวา
กลางเป็นวาดิ ปรับเมาส์ช้าแล้ว
เมื่อกี้เลือดมันเหลือนิดเดียวเองนะเนี่ย
เออปรับเมาส์ช้าแล้วมันเลี้ยวไม่ทันมันอ่ะ
อ๋อ
มันได้มันได้ข้อดีตรงปืนมันนิ่งไง
โดนแม่งโคตร
ข้อเสียมันคือมันเลี้ยวยาก
พันอะ บอกเทคนิคโดเก็บ
แหลกว่ะ
บอก
แต้ม
บอกเทคนิค
นั่นแหละ
แบงค์ใช้ไหนฮะ
ใช้โคมครับ ใช้ชุดโคม
เดี๋ยวจะเจอขาละ โอ้โดนข้างหลัง
อ๋อหลัง
โอ้ทันโดนั่งอยู่นี่ โดนั่งอยู่
นั่งบ้านตายไปแล้ว
ข้างหลัง
โอ้โห ไปดีวะตรงฝั่งรถไฟอ่ะฝั่งรถไฟ มาอย่างเท่
มันเป็นที่ต้องไปปิดไอ้ control ไอ้ control
ยอดอะฉากนี้ต้อง
มันมันตั้งไว้
ฉากนี้ต้องเอาลงคลิปนะ
มันตั้งไว้
ไปหรือเปล่าไม่เหลือพี่ไม่เหลือตัดฉากไปแล้วเอาฉากที่มันดีๆหน่อยอะ
อ๋อ
เพราะว่าไอผมไอไอไออ้วนผมแก้ไม่เป็นแก้ตรงไหนแต่อีผมแก้เป็น
อ๋อ อ่ะได้ละ
เอ้เข้ามาเลย
เฮ้ยตะโด
เรามา เรามาได้กี่มา
เออตะโดมั่วนี่หว่า เดี๋ยวปากผมเหรอ
ขอบคุณครับตาเจ มันแหลกมันแหลก
แรกครับ
ผมก็ว่าเสียงยุบยับยุบยับยับอยู่ข้างหลัง
โอ้
ที่หลังอะถอดรองเท้าวิ่งอะมันจะไม่มีเสียงตะโดรู้เปล่า
คุณป๊อปมันทำได้นะครับ
พูด
เจสันบอร์น
ไอ้ตายแล้วเหรอตัวเนี้ย
ตายแล้วตายแล้ว
กระสุนไม่พอ
จะจะนอนทำไมไอ้สองนะ ง่วงไปนอนบ้านเลย
เออ ถ้ามันมีมีดปลายปืนเอามีดปลายปืนแทงพี่แล้วเนี่ย ไม่เห็นมัน
เป็นความสามารถพี่
All right, we're halfway home. Let's keep doing it.
โคตรฮาเลย ปืนยิงระเบิดยิงแม่งเลย
sniper เหรอ
จบหล่อแล้วพี่
เอาอัดยังเนี่ย
อัดอยู่เลยพี่ อัดมาแล้วด้วย ตายตายเพื่อ
เลือดอยู่ไหนวะเลือดเฮ้ยเลือดขอเลือด กูว่าแล้วหาเลือดอะ เลือดออกเลยโอ้โหไข่มาแล้วน่ะ
โดปะ
โย
มันถือมีดเลยอะดูดิ
กี้ฝั่งไอ้กี้ยิงใคร
ผมก็กระตุกนะแต่ว่า
มาละ
มาแล้วนี่
โคตรไกลอ่ะ
โยมันแม่นนะ
อามาซะชินเลยเดี๋ยว
โยกโยก
ออกไม่ได้ เข้ามาหลายรอบแล้วตรงนี้ชอบติด
ถือมีดวิ่งตลอด
ลา
เออ
Soldier, look where you're going. Stay with us.
ต้องนั่งยิงตัวอะไรแล้วไม่สู้
อะไรผมไม่เคยเล่น
เหรอ
ผมก็พักเหนื่อยเอานั่งเดิน นั่งมั่งเลยมั่ง จะยิง เฮ้ย
ไหนวะ กดไม่เห็นแล้ว โอ้ไม่โดน
เริ่มกระตุกหนักแล้วอ่ะ ต้องรีเครื่อง
โอ้โหมันจะมากระตุกได้ไง ปิงตะมัดดิ นี่ถ้าขึ้นถึงหมื่นเนี่ยมันขึ้นได้นะ
ออสซี่
มันสวิงมันสวิง
สวิงสวิงหนักเลยนะ
ตัวที
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
เป็นตามที่
พี่ก็ย้ายฝั่งไปฝั่งโน้นดิ
แกย้ายไป
ไปอะไรเยอะแยะ
ลูกที่เป็นลูกทีมตะลันแกย้ายไปป๊อปแกแน่จริงอ่ะ
เออผมตุ๊ด
เต็มหาย เป็นแจ็คนะเนี่ย
บันไดที่เราขึ้นบันไดที่
อีกหนึ่งร้อย สองถึงร้อยตัวด้วยซ้ำอ่ะ เดี๋ยวไปแจมแน่
โอ้ไอเน็ต ไอเน็ตบ้าเอ้ย
ปิงไทยสี่ร้อยเก้าไอ้ยาไอ้วานมันทำอะไรปิงสี่ร้อยเก้า
ไทยไหนปีสองร้อยเก้า
สี่ร้อยเก้าไอ้วานนะ
ปิงสวิงเปล่าพี่
ลงแล้ว
อีโด
ไอ้จอห์น
แรนดอมเลย
จอห์นนี่มันเก่งนี่วะ
ไอ้มันมอง
ตอนยา อืม
โอ้แต่ต่อ
ผมพลาดไปสู่แล้ว
ก็ได้แต่หัวเว้ย จะได้ปลดล็อก sniper สักที
ดู
จอห์นวีจอห์นวี
เดี๋ยวนะ
พยาบาลหน่อยเฮ้ย
ไอคอนโซลเนี่ยมันกดออกไงนะ shift
เปลี่ยนภาษา
เปลี่ยนภาษา
กดแค่เปลี่ยนภาษาเดียวก็ได้พี่
ให้มันกระพริบกระพริบแล้วกดออก
ได้หรือว่าเปลี่ยนภาษาอย่างเดียว
อย่างเดียวอย่างเดียวผมก็กดอยู่
ไม่เห็นได้เลย
ให้มันกระพริบจังหวะตรงกดออกได้
ที่กูก่อน
จอห์นนี่เนี่ย
โอ้ย
พี่เจนแย่งผม
ชัดเจนไม่รีบยิงอ่ะตาย
ครับอยู่ข้างไหนวะ
ไปแล้ว
เจอเลยวะ
เจอพี่รัน
ว่า
รัน
ว่า
มีมีคนสนใจเต็มไปหมดเลยพอผมไปประกาศท้าไฟ